มาแล้วค่ะ ซากุระเมืองไทย ดีแค่ไหนคะ นอนอยู่ในบ้านแต่มองเห็นดอกซากุระสีชมพูนะคะ บานแล้ว วันนี้ลมหนาวด้วย วันนี้วันที่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชมพูพันทิพย์บานแล้วพี่น้อง นี่เปิดมุ้งลวดออกไปดูระเบียงหลังบ้านนะคะ อ่า ต้นไม้ข้าเจ้าเยอะเลย นะ สดชื่นนะ พี่ตะบองเพชร นี่ภูมิใจนำเสนอค่ะ ชมพูพันทิพย์บานแล้ว หลังจากที่กระหล่อมกระแหลมมาหลายครั้งแล้วนะคะ เขาจะบานเต็มที่ช่วงนี้แหละ อืม เปิดเบียงไปก่อน ปั๊บ นี่นานๆจะได้เปิดนะคะระเบียง ลูกกรงหลังบ้านมาเปิดฝืนมา นี่ เห็นแล้ว เห็นไหมคะสีชมพู ตรงนี้ก็มีเห็นปลายริบๆแต่ว่า ต่ำกว่าตึกนะคะ นู่นเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปทำงานแล้วก็จะถ่ายให้ด้วย ตะบองเพชร นี่เลย ต้นนี้ สวยมากๆ เสียดายมากๆ เขาอยู่ในซอกตึก คือความที่เขาสูง เมื่อกี้ที่เรามองจาก หลังบ้านแก้วมาก็คือสองต้นนี้เลยค่ะ ว้าวเลย สวยมาก ต้นสูง สูงเกิน จะถ่ายได้ เนี่ย สวย แล้วนี่เลย ต้นประดู่ค่ะ ต้นประดู่กำลังเริ่มผลิใบ หลังจากที่โดนฝนวันก่อนนะคะ อีกหน่อยคงจะบานสะพรั่งเลย อ้าว